โอเคหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะฮะอัลสตอม หมายเลขอะไรฮะวันนี้ โอเคมาแล้วฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง อัลสตอมฮะ หมายเลขอะไรฮะวันนี้ มีตั๋วเตรียมเลยฮะ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง มีตั๋วเตรียมเลยฮะ
โปรดทราบ
เข้ามาแรงอยู่
แสงที่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารมีความประสงค์ลงสถานีชุมแสง โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านตามลงจากขบวนให้ถูกต้องนะครับ
จะจอดเลยแล้ว
ตามรถที่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วที่
มีตั๋วขึ้นเลยฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพ
วันนี้มาแรงมากหนึ่งหนึ่ง
ไปสถานีเด่นชัย มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
มีทั้งขึ้นและลง ก็ ท่านผู้ชมเห็นปะคนที่เขา ทำมือนะครับเขาใช้ภาษามือในการคุยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาพูดได้ไหม โอเค ให้ดูอีกที มีทั้งขึ้นและลงกัน ยังแดงอยู่ วันนี้เข้ามาแรงหน่อยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
โปรดทราบจากสถานีประเทศชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วเที่ยวพึ่งที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จากส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปสถานีเด่นชัย ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดส่งผู้โดยสาร
ออกได้ฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สถานีบางปูนาคสะพานหิน หัวดงไปสถานีต่อไปตามลำดับครับ
โอเคตอนนี้ท้องเขียวแล้วนะฮะ วันนี้แดดไม่ค่อยมี วันนี้มีคนกลุ่มที่เขาใช้ภาษามือในการสื่อสาร นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาพูดได้ไหมนะครับ เลขสวยจังเลยบชสหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด เอาไปซื้อหวยงวดหน้าได้นะ หนึ่งสองเก้าสอง หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดบชสสี่สี่ห้าจากสายใต้ อ่า ไปนะฮะหนึ่งหนึ่ง